ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้เป็นอาหารง่ายๆง่ายมากๆฮะง่ายจริงๆแต่ว่ามันต้องรู้วิธี เดี๋ยวนี้เรามานั่งคิดว่าจริงๆทุกๆเมนูถ้าเกิดเราสอนแล้วมันยากจนเกินไปนี่มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ว่าอะไรง่ายๆ
คนเขาอยากทำตามเนาะเนาะ
ใช่ แต่ว่าอะไรง่าย ๆ ที่ว่าก็ต้องมีเคล็ดลับ อะไรง่าย ๆ ก็ต้องทำแล้วมันต้องเด็ดจริง ๆ มันถึงจะเอามาสอนกัน
ครับ
ครับ
อย่างวันนี้ที่มาพูดคุยกันเนี่ยคือมันคือ ไก่คั่วผักชีพริกแห้ง
พริกแห้ง
นะเพราะฉะนั้นไก่คั่วผักชีพริกแห้งมันจะทำยากอะไรนักหนาไม่หรอกครับไม่ยากหรอก แต่ว่ามันต้องรู้เคล็ดลับและรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง ร้านนี้ชื่อร้านว่าร้านสตางค์ ร้านแบบเงินล้านเงี้ยร้านสตางค์
ร้านเนี่ยร้านบาทเนี่ยร้านสตางค์
ร้านสตางค์ร้านนี้อยู่ที่
ร้านนี้อยู่ที่สวนผึ้งนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีร้านอาหารเยอะนะคุณผู้ชมครับแต่ร้านนี้เป็นร้านที่มีความเป็นแบบเฮ้ยมียุโรปด้วยมีไทยด้วยแต่เป็นรสชาติที่พอกินปุ๊บ เฮ้ยน่าสนใจร้านนี้ชื่อว่าร้านสตางค์อร่อย
แล้ววันนี้เขาจะมาสอน
อัน นี้คือพี่ออสนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวทางด้านสวนผึ้ง
สวนผึ้งสวนผึ้ง
แต่ถ้าผู้เชี่ยวชาญเรื่องสวนสนุกมาทางนี้
ด้านนี้เลยถ้าคือ
อ๋อสวนสนุกอะไรอะฮะ
สวนสนุกแคคตัสครับผม
โอ้ ขายแคคตัสปลอมอ่ะท่านผู้ชมแคคตัสปลอม
ครับผม
อย่าไปพูด
ตอนนี้หนูขายมาประมาณ5 ปีคนซื้อไปยังไม่รู้นะว่าของปลอม
ของปลอมอะแต่ว่า
อย่าไปพูดเยอะเดี๋ยวเขารู้
ข้อเสียคือมันปลูกมันโตขึ้นโตขึ้นตลอดเวลาเขางงมากท่านผู้ชมครับเรามาดูกันเลยว่าเขาทำยังไงกับไก่คั่วผักชีพริกแห้งขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอภิสราศรีสังวานจากร้านล้านสตางค์ครับ
พี่หน่อยสวัสดีครับ
คุณหน่อยสวัสดีค่ะ
ต้อนรับอีกครั้งพี่หน่อย
หน่อยเคยมาออกรายการเราแล้วแต่นานมากแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
นานมากเลยหน่อยหลังจากออกรายการเราไปดีไหม
อ๋อลูกค้าเยอะมากเลยค่ะเสียงตอบรับกลับมาแบบล้นหลามมากเลยคือตอนนี้ทางร้านเราก็ยังไม่มีเพจนะคะแต่ลูกค้าเยอะมาก
โอ้ขอบคุณมาก
โอ้ดีใจด้วยพี่
ค่ะ
ถามจริงๆไม่ต้องมาอวยกันนะอย่าอวยครับมันมีผลจากการออกรายการเราป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะพอออกรายการวันหนึ่งก็คือโทรศัพท์คือแบบรับไม่ได้บ้างเลยอะค่ะ
ไม่ได้ว่างเลย
ลูกค้าโทรมาตลอดเลยค่ะว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยดูครัวคุณต๋อยมานะอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้
โอ้นี่เออเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวพี่หน่อยแป๊บเดียวโอ้ โอ้
นี่ หนูจะบอกให้
หืม อะไร
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างหนึ่งนะครับว่ารายการเรามีอิทธิพล
ครับ
แต่ว่ามีเอามาไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยครับ
โอ้
มีอิทธิพลไม่มากก็น้อยครับอย่างอย่าว่าแต่พี่หน่อยร้านสตางค์เลยนะครับแถวบ้านหนูมาออกรายการครูต่อย นะครับ โทรศัพท์ไม่ว่างเหมือนกัน
เอาเหรอทำไม
ทำไมทำไม
รับโทรศัพท์
คนโทรมาเต็มเลยเหรอ
ทำไมทำไมฮะ
เมื่อไหร่มันจะคืนเมื่อไหร่มันจะคืนเมื่อไหร่มันจะคืนคืนยังนี่กูเนี่ยคืนยัง
นะผมนึกแล้วครับ
ฮะ
ผมนึกแล้วถ้ามาทางด้านนี้ไม่ดีแน่นอนครับผมนึกแล้วนะนึกแล้วดีใจด้วยนะคะตอนนี้เวลาที่ทำงานมาจริงๆร้านเราขายอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้จะเป็นไทยยุโรปนะคะอาหารยุโรปเราก็จะมีทุกอย่างค่ะเช่นพิซซาซุปมีสเต็กแล้วก็มี เส้นสปาเกตตีค่ะแล้วก็สลัดทุกอย่าง
คือจะเป็นอาหารจานเดียวครับมา
คุณรู้ไหมแถวนั้นมันป่าไง
ใช่ค่ะ
สวนผึ้งมันอยู่บนป่าเพราะนั้นเวลาไปกินแล้วไปนั่งกินสเต็กในป่าไปกินสปาเกตตี้มันเท่ไง
ในป่า ใช่
แล้วมันเข้ากันจริงๆผมไม่ได้พูดเล่นนะมันเข้ากัน
มันเย็นเย็นมันเหมาะ
ที่ร้านสตางค์นี่มีกี่เมนูครับ
มีเยอะมาก
โอ้โห
เป็น
ค่ะ
เยอะ
ร้อยครับ
เป็นร้อยแล้วใส่พอเหรอฮะ ก็เห็นพี่อ๊อฟบอกเป็นอาหารจานเดียวจานเดียวใส่เป็นร้อยเมนูใส่ได้เหรอฮะ
ฮัลโหลไอ้ร้านเมื่อกี้มาตามไปหน่อยเว้ย
<chuckles>
โอ้โหอันนี้ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับมันร้อนตรงนี้แหละครับ
คันเหรอฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะมันโอ้โห
เอาแป้งไหมฮะเอาแป้งทาไหมฮะ
ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเกิดผ่านไปทางด้านนั้นแล้วก็ไปเลยนะฮะร้านสตางค์อยู่ตรง
อำเภอสวนผึ้งนะคะ อย่างที่เราบอกอะค่ะ ก็คือเลย Scenery ลงไปค่ะ ที่เดิมค่ะ
มันใกล้ๆกับเทศบาล
ก็คือเทศบาลเราจะถึงเทศบาลก่อนค่ะ
อ๋อ
แล้วจะมีทางแยกทางเข้าภูผาผึ้งค่ะ ทางแล้วก็จะเป็นพอถึงแล้วก็จะเป็น
อ๋อ
Scenery แล้วก็จะไปก็จะเจอแบบไปอีกประมาณ2 กิโลก็จะเจอร้านเราค่ะ
ครับเรามาดูกันนะฮะเมนูง่ายๆแต่เดี๋ยวจะบอกเคล็ดว่ามันมีอะไรอะไรบ้างแต่เมนูง่ายๆจริงๆท่านผู้ชมไก่คั่วผักชีพริกแห้ง นี่คือร้านของเขานะครับก็อย่างที่เห็นนี่แหละฮะมันน่านั่งจริงสำหรับคนที่อยู่แถวนั้นและอากาศบรรยากาศแล้วก็ภูมิประเทศนะฮะมันครบถ้วนอ่ะ มันไปที่นั่นมันมีความสุขจริงนะสวนผึ้งเนี่ยนะถ้าเกิดใครไปใครก็ต้องชอบนะครับ เอาละฮะมาเริ่มต้นในการทำจาก
ค่ะเราจะใช้อกไก่บ้านนะคะ แล้วก็
ท่านผู้ชมครับใช้เฉพาะอกไก่เท่านั้นนะฮะ
ค่ะแล้วก็ ค่ะแป้งทอดกรอบแป้งทอดกรอบค่ะ
แล้วใส่แป้ง ทอดกรอบนิดหน่อย
คนให้เข้ากันนะคะ
คนให้เข้ากันเนี่ยท่านผู้ชมได้แค่นี้ไก่ตัวได้แค่นั้นน่ะ
<chuckles> ใส่น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา
แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
คนให้เข้ากัน
ตั้งกระทะให้เดือดนะคะ น้ำมันให้เดือด เพราะว่าถ้าเกิดไฟไม่แรงมันจะอมน้ำมันนะคะ
ครับ
พอเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบให้มันเหลือง แต่มันจะนุ่มข้างในค่ะ
อ๋อทอดให้มันเหลืองทองแต่มันจะนุ่มข้างใน
กรอบนอกนุ่มในค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้เอาน้ำมันพืช
ค่ะน้ำมันพืชใส่ค่ะแล้วก็เราจะใส่
ครับ
กระเทียมค่ะที่เราสับไว้
กระเทียม
ค่ะ แล้วก็พริกแห้งที่เรานั้นเอาไว้นะคะ สับไว้ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
ครับ
แล้วก็ผักชีค่ะ
ครับ
ผัดจนหอมนะคะ
เอามาผัดให้หอม
ค่ะผัดให้หอมจนกรอบค่ะ
ครับ
จากนั้นเราก็ใส่ไก่ที่เราทอดไว้นะคะ ที่เตรียมเอาไว้เข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ครับ เอาไปเคล้าให้เข้ากัน
ค่ะ คือทำไม่ยากนะคะ แต่ว่าก็มีเทคนิคค่ะ
แค่นี้ฮะ เสร็จเรียบร้อยจัดจานฮะระวางครับวางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
ไก่คั่วผักชีพริกแห้งครับ
พี่หน่อยใช้พริกใช้ไก่บ้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่อาบอกเนี่ยหนูเห็นว่า มีพระช่วงอกคุณผู้ชม
ใช่
ใช้พระช่วงเมนูนี้ใช้เฉพาะอกเหรอฮะ
เท่านั้นครับ
ใช่ค่ะ
นั่นนะคุณอ๋อยกนิดนึงก็ได้ฮะนั่นไก่บ้านอ๋อไม่ต้องยกก็ได้คุณกำลังยกอยู่นะฮะครับ
ไก่มัน ค่ะ ไก่ <chuckles> ไก่บ้าน
นี่ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
เรา
เดี๋ยวฟัง
5 4 3 2คุณอ๊อฟครับยกไก่บ้านเลยครับผม
นี่
นี่เป็นไงเชิญตัวเอง
ฮะเขาใช้เฉพาะช่วงอกเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออกอยู่นี่
แล้วส่วนอื่นเอาไปทำอะไรครับ
คือเราไปทำเมนูอื่นนะคะ
ส่วนอื่นเอาไปทำเมนูอื่น
เนี่ย
ทำไมครับ
เหมือนน้องสาวหนูเลย
ทำไมอ่ะ
เปิดร้านขายส้มตำ
โอ้
ขายตูดไก่ย่าง ขายมา2 ปีเป็นหนี้อยู่800,000
ทำไมอ่ะ
มันเอาเฉพาะตูดตัวมันทิ้งหมดเลย
โอ้โห
จะบ้าเหรอ
นี่วันนี้เก่งมากเลยนะได้ 2 ดอกแล้วเมื่อกี้ร้อนทางนี้ทางเดียวตอนนี้ร้อน2
ครับ
ทางเลย เฮ้ยเก่งว่ะ
ลองหน่อย
ทำงานไงไม่รู้ได้2 ดอกกินเถอะกินเข้าไปเถอะเดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมนี้ดีกว่าไก่ที่เขาใช้เฉพาะส่วนอกเท่านั้นและที่สำคัญคือต้องเป็นไก่บ้านเท่านั้น
ค่ะ
คือถ้าไม่ไก่บ้านมันจะไม่เหนียวท่านผู้ชมเนื้อมันจะเป็นเนื้อแบบไก่ธรรมดามันจะไม่อร่อยเท่านี้
ค่ะ
มันต้องเป็นนี้ถ้าท่านอยากจะทำท่านมีร้านอาหารอยู่ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนถ้าท่านเอ้ยทำยังไงวะเขาใช้ไก่บ้านครับ
โอ้
เนื้อมันแน่นมันไม่เละนะครับแล้ว
ใช่ครับ
คั่วเครื่องแล้วปรุงให้หอมจนได้กลิ่นก่อนแล้วถึงจะเข้าไปผัด
มันกรอบนอกนุ่มในนะลองชิมดูกรุบกรอบกรุบกรอบ
ใช่ ใช่เขาจะบอก ไฟมันถึงต้องแรงไงไฟแรงมากๆให้มันข้างนอกอ่ะ มันกรอบและข้างในมันก็จะนุ่ม
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ฮะ
พริกแห้งเผ็ดจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คั่วกระเทียมให้มันหอมนะ
ถึงใจ
รสชาติเผ็ดเค็มนะครับแล้วมันจะหอมกระเทียมและผักชีนิดๆฟังดีๆนะครับเผ็ดเค็มมันต้องเค็มด้วยเพราะมันเป็นแกล้ม
ใช่ฮะ
มันเป็นแกล้มมันต้องเป็นลักษณะนั้น
ง่ายๆอาจจะคลาสสิกมาเอาชิมฮะ
ครับ ผมว่ามันเป็นเมนูซึ่งไม่ว่าใครทำขายนะฮะก็จะประสบความสำเร็จเพราะว่าเวลาที่สั่งมาอย่างเงี้ย หนึ่งจานแล้วกิน
เป็นของว่างอ่ะ กินเล่น
แล้วมันกินใหม่ๆท่านผู้ชมมันไม่มีอะไรมากมายหรอก
อืม
แล้วประเทศไทยถ้าขาด เม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปต้องตายกันทุกร้านเลยนะครับต้องใส่ตลอดนั่นมา
<laughs> นี่คือเมนูชื่อว่าไก่คั่วผักชีพริกแห้งจากร้านล้านสตางค์ที่อยู่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วกินยังไงก็เข้ากัน
อืม
กินยังไงมันก็เข้ากันนะครับจะบอกให้
โอ้โหแต่พริกแห้งเขา เมื่อกี้เผลอไปโดนโอ้โห โอ้โห
ก็เป็นความอร่อยอีกอย่างหนึ่ง
พี่อ๊อฟรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์
ทำไม
เออทำไมอ่ะพี่โก
เขาเคยใส่เม็ดมะม่วงแก้วแล้วมันใหญ่ไปคุณผู้ชม ใหญ่ไปก็เลยเอาเป็น
โอ้สุดยอดจริง สุดยอดจริงท่านผู้ชมวันนี้ได้3 ดอกปวดไปถึงหัวด้วยเลย
โอ้ย นะพ่อเองพ่อเองพ่อเอง
ฮะ โอ้ยเองเหรอโอ้ยเองเหรอโอ้โหวันนี้ปวดไปถึงหัวด้วยเลยนะฮะ
พ่อเองครับ
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเกิดไปแถวนั้นผ่านร้านล้านสตางค์ก็ลองเข้าไปนั่งดูนะฮะมีแต่ความอร่อยรออยู่ที่นั่นจริงๆครับ
สมมติว่าถ้ากินอันนี้เสร็จแล้วปุ๊บอยากไปที่พักนะครับวิลล่าโมริดาสวนผึ้งของคุณเสนาลิงนะ
เอ้ ยกำลังจะพูดพอดีเลยคุณผู้ชม ไปสวนผึ้งนะ ไปกินร้านนี้นะฮะร้านสตางค์แล้วอย่าลืมนะครับสมชายรีสอร์ทก่อนถึงโมริดาดีมากเลยฮะที่นี้
ว้าย
ดีมากเลย
อันนี้ได้จริง อันนี้ได้จริงโมริดานี่เป็นของใครอ่ะ
ของคุณเสนาลิงครับ
เสนาลิงนะครับคือทั้งหมดในชีวิตท่านผู้ชมมีเงินเท่าไหร่ก็ตามเอาไปทำที่นั่นหมดเลยผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ใช่ ครับ
เสนาลิงฮะแล้วก็วาดฝันใหญ่โตมโหฬารจากห้องจะเป็น2
ครับ
2เป็น3 4เป็น5เป็น6ตอนนี้มีเต็มไปหมดเลยครับ
อ๋อลูกค้าเหรอครับ
หนี้สินครับ หนี้สินครับแต่ดีจริงๆนะ เขาทำดีจริงๆนะโมริดาทำดีจริงๆ
ทำดีจริงๆบรรยากาศดี
ดี
ดีไหมล่ะ
มีลำ
ฝาก
โมริดาดีไม่ดี
น้
ดีมากเลยค่ะ
ไว้ด้วยฝากไว้ด้วยโม
ดีมาก
ค่ะ
ริดารีสอร์ทนะครับแต่ก่อนถึงโมริดาชื่อสมชายรีสอร์ทลองแวะดู
โอ้โหเด็ด
ดีกว่าเยอะฮะ
เด็ดเด็ดนะเด็ดเลยนะเด็ดเลยวันนี้ขอขอบคุณคุณอภิสราขอบคุณร้านล้านสตางค์ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดนะครับ เลือกกันเองครับสมชายรีสอร์ทหรือโมริดาแต่ร้านอาหารเลือกร้านนี้เลยครับร้าน
ำร้าน
ร้านสตางค์
สตางค์
สตางค์
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ เราจะทำสิ่งที่เขาเรียกกันว่ากรูตองหรือว่าครูตองก็แล้วแต่หรือว่าขนมปังกรอบก็ได้เราจะทำไงอ่ะ
เราจะใช้ไว้โรยหน้าพวกซุปครีมซุปต่างๆที่เรากินหรือว่าสลัด
ใช่
นะครับ
ถ้าฝรั่งเศสไม่ได้เราก็ใช้ขนมปังศรีสะเกษก็ได้
ได้หมด
ใช่ครับได้
แต่ว่า
หมกไส้ปลานิลครับ มันมีคนทำงี้ด้วยมีฮะและที่นี้ที่เดียวที่แรก
ตัวสมุนไพรมันหอมมาก
รสชาติดีแบบจนน่าแปลกใจ
อร่อยมากครับ
อร่อยมาก
สำหรับผมผมพูดตรงๆผมขอปรบมือให้ครับ